สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันวัง Channel กับผมเบาเก่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาอัปเดตสวนนะครับ รวมๆนะครับว่ามี ผลผลิตอย่างแน่นะครับให้ได้เก็บแล้วนะครับ เฮ็ดสวนมากะประมาณเกือบเข้าปีที่ห้าแล้วนะครับ ปีแรกก็จะปลูกเป็นกล้วยนะครับเพื่อเป็นไม้พี่เลี้ยง แล้วก็ทยอยปลูกเรื่อยๆนะครับปลูกมาเรื่อยๆเบิ่งผักหวานป่าครับผมอายุจะเข้าปีที่ห้า ตอนนี้เก็บยอดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ บรรยากาศในสวนกะ เย็นสบายครับผม มะขามเทศนะครับเป็นไม้พี่เลี้ยง มาเบิ่งข่าครับผม เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ครับผม ผักหวานป่าอายุสามปีนะครับจะเข้าปีที่สาม อ่าก็มียอดให้เก็บ ตัวนี้จะเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับพี่น้อง กอใหญ่นะครับผม กำลัง แตกกอครับ กอนี้ก็น่าจะได้ประมาณเกือบ เกือบหกโลนะครับผมถ้าเกิดขุดยกกอนะครับผมหกเจ็ดโล ล่ำนะครับผม เกษตรแดงใหญ่นะครับจะนิยมนะครับถอนล่ำแบบนี้นะครับไปปอกขายครับผมตามตลาด เดี๋ยวทะลุมาตรงนี้ครับผมตัวนี้เป็นแปลงเพิ่มมาเข้าเจอเก่าครับผมแต่ว่าโดนน้ำท่วมครับ ข่าก็กำลังออกดอกครับ นี่ครับเก็บดอกไปลวกจิ้มก็ได้นะครับ ดอกกำลังออกเลยครับ ตรงนี้จะเป็นบักม่วง อาร์ ทู อี ทู นะครับที่ พี่ชายนะครับ ซื้อให้ช่วงวันเกิด สาม สองปีก่อนนะครับสองปี สองปีติดผลผลิตครับ นี่ครับ สองปีลูกใหญ่ เริ่มใหญ่แล้วครับผม ครับ อาร์ ทู อี ทู ครับต้นนี้ก็เป็นลิ้นจี่นครพนมนะครับนอพอหนึ่ง ติดผลผลิต ปีที่สองครับผม ปีแรกก็เป็น บกกี้ลูกนะครับ ปีที่สองก็เริ่มดกครับผม ปลูกมาสามปีนะครับ พอได้กินแล้วครับพี่น้อง ครับลิ้นจี่ ปลูกแบบบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยอหย่างนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอหย่างเลยนะครับผม ใส่แต่ปุ๋ยคอกนานๆหายที่ครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมไปบุกเบิกเฮ็ดสวน ของแม่บ้านนะครับผมของแฟน กำลังเฮ็ดคอกไก่ครับทางนั้นต้นนี้ต้นเป็นต้นบักม่วงเบาครับผม มะม่วงเบาปักใต้กำลังติดดอกปีแรกครับ ปีแรก ยังบ่ทันได้ชิมนะครับต้นนี้ ต้นนี้เป็นลิ้นจี่ที่ปลูกใหม่ครับผม ปลูกใหม่ก็จะติดลูกอยู่หนึ่งลูก อายุเกือบสองปีครับผม โซนนี้จะเป็นข่าแดงหน่อยเด้อครับพี่น้องข่าแดงหน่อยมันจะต่างจากข่าแดงใหญ่ก็คือ เรื่องขนาดเรื่องนอนะครับผมแล้วก็สีของนอนะครับจะต่างกัน สางกอลงนะครับที่เห็นเป็นใบแห้งๆครับเพราะว่าสางกอลงแล้วก็ยังบ่ทันเอาเอาลำแก่ ที่เขาเริ่มแห้งนะครับออก แต่ก็แตกกอขึ้นมาใหม่แล้วนะครับนี่ครับเบิ่งขนาด นออ่อนล่ำก็จะน้อยกว่าเกษตรแดงใหญ่ครับผม ต่างกันหลายเลยครับผม เกือบเท่าโตนะครับต่างจากเกษตรแดงใหญ่ ช่วงนี้ยังอยู่หน้าแล้งอยู่นะครับผมกับสร้างใบคุ้ม ดินใบก้อนครับผม ปลูกแบบประหยัดน้ำครับ ครับนี่ก็เป็นบักม่วงสามฤดูนะครับโชคอนันต์ ปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่ถือว่าดกนะครับ สำหรับมะม่วงโชคอนันต์ครับ ครับพี่น้อง ถือว่าดกนะครับสำหรับมะม่วงสามฤดูโชคอนันต์ โซนนี้ก็จะเป็นผักหวานป่าครับ ผักหวานป่าเกือบตายไปคือกันครับผมช่วง ช่วงที่ผมตัดไม้พี่เลี้ยงนะครับ ตัดไม้พี่เลี้ยงช่วงมันจะหมดฤดูหนาวแล้วนะครับ มาเข้าหน้าแล้งนะครับเฮ็ดให้ บางต้นเกือบตายไปเลยนะครับผักหวานเพิ่งอัดน้ำเข้าไปนะครับกำลังแตกยอด เบิ่งครับพี่น้องกระเจียวป่าครับ กระเจียวป่าที่แซมน้ำโค่นต้นผักหวานป่า กำลัง เป็นดอกครับผม ต้นหวายสิได้ย้ายออกนะครับ ไปเขาริมรั้วเพราะว่าเดี๋ยว อนาคต ตอนเก็บผลผลิตผักหวานมันจะ มันจะยากนะครับผม นี่กระเจียวป่าเริ่มออกแล้วครับ นี่ครับต้นนี้เกือบตายครับผม เจอแดด โอ้หลายเลยครับพี่น้องกระเจียวป่าเบิ่งครับ อยู่ตามร่มเงาของผักหวานครับผม นี่ครับกระเจียวแดงนะครับ ออกก่อนหมู่ครับ โซนนี้ก็ปลูกซ่อมครับผม ปลูกบ่ติดก็ปลูกใหม่ปลูกซ่อมไปเรื่อยๆครับ จะเป็นน้ำขังนะครับ ในช่วงหน้าฝน ระบายน้ำบ่ดีนะครับ ก็เลยได้เอาบักพร้าวมาปลูก ครับกระเจียว แห้งตายไปก็มีนะครับ เดี๋ยวก็ซ่อมใหม่ในปีนี้ครับผมซ่อมไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อกบครับ บ่อกบก็จะได้มาปรับปรุงใหม่อีกเทื่อนึงครับ มีพ่อแม่พันธุ์อยู่ประมาณเกือบสิบตัว มันเป็นสองบ่อคู่ นี่ครับกระเจียวป่า บ่ได้เก็บครับผม ต้นนี้เป็นมะม่วง มะม่วงใหญ่นะครับผม เอ่อ จำ จำบ่ได้ว่าเป็นมะม่วง ยี่ ยี่ห้อหยัง มหาชนกอย่างประมาณนี้แหละครับผม ขนาดลูกอะ จะใหญ่นะครับ นี่ครับ รสชาติก็จะ บ่เปรี้ยวนะครับ ออกมันๆ ต้นนี้จะเป็นแก้วขมิ้นครับผม ติดลูกปีที่สองครับ ปีนี้ถือว่าดกนะครับบักม่วง นี่ครับแก้วขมิ้น กล้วยมันเข้าปีที่สามนะครับ มันมันมันต้องขูดออกปลูกใหม่นะครับ มันถึงจะงามครับนี่ครับ สภาพกล้วยปีที่สามที่สี่นะครับ ก็จะบ่งามนะครับผม แต่ว่าต้นไม้ต้นอื่นๆนะครับก็ ติดแล้วนะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้ต้นไม้ต้นอื่นๆได้ดีนะครับสำหรับกล้วย ฝรั่งกิมจูต้นนี้ตะลิต้นนะครับนี่ โอ้ย <laughs> ปลูกแบบ เทวดาดูแลครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ อืมสุกแล้ว พอดีกินครับ ลูกบ่สมบูรณ์เพราะว่า อย่างที่บอกคือ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยครับช่วง ปีปีเมื่อกี้นี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยปานใดครับ นี่ครับมะม่วงแก้วขมิ้น ผลผลิตหลายๆอย่างนะครับก็เริ่มมีให้ได้เก็บกินแล้วนะครับ หลักๆก็จะเป็นผักหวานครับผมขนุนต้นนี้นะครับติดลูกทุกปีนะครับ ติดลูกตลอด เป็นพันธุ์ลูกเล็กๆนะครับผม หน่วยน้อยๆ แต่ว่าสุกเนื้อจะแน่นหวานหอมนะครับ มักมีหนัง สวนบ่ใหญ่ครับผมประมาณนี้ โซนนี้ก็เป็นผักหวานป่าครับ ต้นนี้เป็นสะเดามันทวายครับผม ข้างบ้านครับสวนข้างบ้าน กระปลูก หลากหลายผสมผสานกันไปครับ โอ้กระเจียวขึ้นหลายต้นนี้ครับ เบิ่งครับพี่น้อง กระเจียวพอได้ลวกครับผม เริ่มออกดอกแล้วกระเจียว เหลือกระเจียวขาวครับยังบ่ทันออก พอดีมีพี่น้องเพิ่นอยากได้พันธุ์ไปปลูกนะครับกระเจียวขาวกะรอ รอนิดนึงเด้อครับผมสำหรับกระเจียวขาว กระเจียวแดงนะออกแล้วครับผม เหลือกระเจียวขาวที่ที่ยังไม่ออกนะครับ นี่ครับกระเจียวแดงออกแล้วครับ พอได้เก็บกินแล้วครับกระเจียวแดง ผมตัดต้นนี้ลงนะครับผมบรรยากาศมันก็เลยออกห่อนนะครับ ถ้ามีต้นตะโขบต้นนี้นะครับผมมันจะร่มรื่นเลยนะครับสวนผักหวาน ต้นนี้เกือบตายเลยครับ นี่ครับ ปีที่สองแต่ว่ากะ ได้ฝนหนึ่งแล้วก็รดน้ำเข้ากะ หลอดฟื้นขึ้นมาครับ ครับนี่ก็เป็นบ่อกบครับผม บ่อกบก็จะปรับปรุงใหม่ ปรับปรุงบ่อนี้ใหม่นะครับผมบ่อนั่น ใส่น้ำไปนิดนึงนะครับก็มีกบอยู่นิดนึงเดี๋ยวก็จะปรับปรุงบ่อนี้ปรับปรุงบ่อนี้ใหม่นะครับปูผาใหม่ ปูซ่อนขอบ เพื่อกบเขาขยายพันธุ์นะครับ เป็นสวนบ่ใหญ่นะครับโซนหน้าบ้านก็จะเป็นกล้วยข่านะครับส่วนหลาย ตรงนี้เป็นข่าเหลืองครับพี่น้อง ข่าเหลือง กำลังก่อใหญ่ขึ้นกันครับผมกำลังแตกก่อ ข่าเหลืองก็จะนิยมเอาไปเฮ็ดพริกแกงเนาะครับ ต้มยำ โซนนี้จะเป็นกระเจียวหวานครับผม ตามรองนี่นะครับกระเจียวหวานยังบ่ทันยังบ่ทันงอกครับ แต่ว่ากระเจียวปลางอกก่อนแล้วครับผม ปีนี้ก็จะได้ขุดกล้วยนะครับปลูกไม้เบิดเลยนะครับกล้วย ใครที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อครับผมในการทำเกษตรแบบผสมผสานนะครับ พึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนครับผมทางสวน ทางช่องนะครับก็จะมี ไอเดียต่างๆนะครับสำหรับการเฮ็ดสวนนะครับมาแบ่งปันครับผมเอาแบบเรียบง่ายเด้อครับบ่ได้วิชาการอิหยังหลายครับผมเพราะว่าผมก็บ่ได้เป็น เกษตรกร ที่เพิ่นชำนาญการอิหยังนะครับผม อันนี้เป็นส้มโอครับผมปลูกแบบง่ายๆครับผม ให้พี่น้องได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันครับผมไผมีอิหยังแนะนำก็สามารถคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้นะครับ ในใต้คลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำนะครับ เป็น ปั๊มปั๊มน้ำ ราคาบ่แพงนะครับปั๊มตัวนี้ประมาณบ่ถึงพันครับ ก็พอใส่ได้ครับใส่สปริงเกอร์ได้ประมาณ หกหัวนะครับผม อันนี้เป็นบ่อน้ำที่ขุดเองกับมือครับ ความลึกประมาณสี่เมตรครับอยากขุดลงอีกครับผมแต่ว่ายังไม่ทันได้งบประมาณมาครับผม ก็สิขุดลงอีกนะครับ ให้มันเก็บน้ำได้หลายขึ้น จะได้ลดลดต้นทุนเรื่องน้ำนะครับประหยัดน้ำบาดาลไอประปาไปครับผม ระบบน้ำก็จะเป็นน้ำน้ำตัวนี้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะปลูก ก็เลยเลือกที่จะปลูกพืชที่ทนแล้งนะครับประหยัดน้ำเป็นข่านะครับเป็นหลัก เพื่อปรับสภาพดินครับ นี่ครับเกิดได้ทุกพื้นที่นะครับสำหรับข่า แตกหนอตลอดนะครับถึงแม้จะ ไม่ค่อยได้รดน้ำก็แตกอยู่ครับแตกหนออยู่ครับผม พอได้เก็บกินครับ หนออ่อน นี่ครับ เหลือสางกอออกนะครับก็จะเขียวแตกขึ้นมาใหม่เบิดเลยนะครับเดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีสางกอข่าให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับในคลิปวิดีโอถัดไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พามาชมสวน เกษตรพอเพียงแบบผสมผสานเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ ครับชะอมครับ ครับ แนมไปใส่ก็เห็นแต่ของกินก็มีความสุขแหละครับพี่น้องอยู่บ้านอยู่สวน มีลมมีเงาให้ได้พักผ่อน